สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างมื้อนี้ <laughs> ทุกคนหลังจากลงไลฟ์นะสิเป็นจั่งซี้หิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวแลงทุกคนค่ะมาบ่หลายใหญ่ห่วงเนาะค่ะทุกคน ปวดลงเลยบาดอืม ขูดโคกใส่เลยบ่ได้สนใจนะคะ มื้อนี้ขอแบบสวาปามจั่งซี้โลดทุกคนค่ะ เอาแบบแซ่บนัวเฮาเลยทุกคน เบิ่ง ตำมันนั่นเด้อตำซั่วนะสิว่าตำตำป่าก็ได้เพราะมีหน่อไม้เนาะค่ะทุกคนผิดอย่างเดียวคือ มันไม่มีอะไรรู้ไหม มันไม่มีเม็ดกระถินนะคะ สตอวันนี้ห้ามกินเนาะเพราะอะไรจะไปหาหมอพรุ่งนี้เดี๋ยวหมอตกใจนะคะหงายหลังฟอบ <laughs> อื้อหือ ผักมีสี่ใบก็มีแต่มะระนะคะ แล้วก็แนวแกมก็คือว่า ฮอทดอกนั่นเอง อาหารไทยนะคะทุกคนคะ หลังก็ชอบไทยก็ชอบกินนะคะ ข้าวปุ้นนี่กินให้มันดีดตาไปเลยไม่ต้องเว้าหลายความเนาะค่ะ กินไปเลยค่ะทุกคน อืมก็หิวข้าว มะระอ่อนๆเลยนะคะ มันสิหนาวล่ะฟ้าวเพิ่นเพิ่นฟ้าวเก็บออก ข้อยก็ซื้อเพิ่นมา อื้อหือ อื้อหือ ป๊าดข้อยหิวข้าวจนมือสั่นทุกคน มะระขมดีขนาด สงสัยน้ำบ่บ่พอเด้ นี่คือมะระป้าใหญ่นะคะ แต่ว่าเพิ่นรับมาจากสวนใดเราบ่รู้จักเนาะ มึง อื้อหือ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ผู้ใดที่บ่กินมือเนาะ อื้อหือ มาทุกคน แซ่บแฮงขนาด ว่าตำบ่หลายนี่ บักหุ่งน้อยเครื่องหน่อย ฟังโลด แต่ขนาดกินอยู่ท้องยังฮ้อง เงือดไหล บ่กล้ากัด เพราะย้านเหล็กมันหักคาทุกคน อื้อหือ อื้อหือ <coughs> แซ่บคัก ฟังเอาโลดท้องยังฮ้อง <laughs> เงือดหลายทุกคน กินอยู่กันยังฮ้องออกแอกออกแอกอยู่ <coughs> วันนี้ไม่ได้สนใจเข็มนาฬิกาจริงๆ อื้อหือ อร่อยเวอร์วัง โอ้ย เผ็ดแบบสะใจ ที่แรกว่าจะกินตั้งแต่เว้นๆผลทุกคนค่ะ บาดออกไปในสวนละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็มิดจิรีบาดทุกคน เข้าไปเบิ่งกระถางดอกหมอกดอกไม้ผักมีสี่ใบพร้อมเนาะค่ะหดน้ำหดได้แล้วก็เข้ามาก็ถึงเวลาอัน ได้นั่งคุยกับหมู่กับพวกแล้วก็แม่นแล้ว ก็ยื่นยาวมาเลยทุกคน วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทั้งทุกสีสันนะคะ ที่นำมาฝากกันเนาะในไลฟ์สด ทุกคนสนุกสนานมาก แบบสุดๆนะ <laughs> ว่าสิบ่ตำเผ็ดทุกคนค่ะ มันผัดอันมักพริกมันหล่นลง <laughs> พริกมันหล่นลงในในไอ้นั่นเนาะในโคกน่ะนะสากมันก็ตำไปโลดน่ะ <laughs> อืม พออิ่มแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มแล้วนะคะ ขนมจีนกินเบิดผู้เดียวแล้วเนาะ สองจับ หาของแก้เผ็ด โอ้เผ็ดแฮง นี่ไม่ใช่ธาตุเย็นนะคะ ถ้าตัวนี้กับตัวนี้ปะทะกันปุ๊บนะ เป็นพริกเม็ดใหญ่ๆเลยแหละทุกคนคะ ผู้ใดบอกว่าบ่แมนบ่แมน เนาะ รู้ได้ยังไงนะคะ เผ็ดจริงๆนะมะระกับหน่อไม้เนี่ย หรือว่าเพกานะคะ กับหน่อไม้ บ่แม่นแนวนะคะ เผ็ดจริงๆ ถ้าผู้ใดเป็นโรคท้องเนาะ อย่าหาเรื่องให้เจ้าของนะคะ ถ้ามีหน่อไม้ในส้มตำห้ามกินพวกนี้เข้าไปด้วย ถ้าคนเป็นโรคท้องเด้อ เพราะคุณจะตามหมอไม่ทันเวลามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่สักแต่กินนะคะทุกคน ต้องระมัดระวังร่างกายเราด้วย ยิ่งธาตุเราไม่แข็งนะคะ ต้องรักษาเจ้าของ บอกแล้วก็ยังกินเสยอยู่ <laughs> โอเคนะคะ โอ้ เหงื่อกระแตก เผ็ดกระเผ็ด ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจอีหลีเนาะที่นำมาฝากกัน แม้ตั้งกระทั่งเริ่มตั้งแต่ไลฟ์สด ตอนนี้มานั่งกินนำกันกะคือเก่าเนาะค่ะนี่แหละค่ะความที่แบบว่าเป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องกันเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างมันเสมอภาค เราอยู่ยังไงเราก็อยู่ด้วยกันได้ตลอดทุกเสมออ่า ทุกเวลานะคะ ทุกคนคะตอนนี้สาวสว่างมาไว้แล้ว หาน้ำก่อนบาด กินเสร็จแล้วก็ต้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วทุกคนนะ จะได้ลงอ่างไหมเนี่ยนะ ทุกคนไปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ น้ำอยู่ไหน